สวัสดีครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่โปเกมอน
สวัสดีครับ
World โลกแห่งโปเกมอนนั่นเองนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมคนเดิมเลยเทรนเนอร์ เอ็น วาย แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยครับปรมาจารย์หน้าเก่าจาก อี พี ที่แล้วเลย พี่ฮ
สวัสดีครับพิงไอเพนะครับ
ิง
เจอกันอีกแล้วนะฮะ
ครับผมก็จาก อี พี ที่แล้วนะครับผมรู้สึกว่าเอมันก็พอเล่นได้แล้วผมก็เลยอยากจะต่อยอดให้มันเนี่ยผมสามารถไปลงทัวร์ได้เลยไป fight แบบจากทัวร์อะไรอย่างเงี้ยแบบเอ้ยเขามันมีทัวร์นาเมนต์จากเอ่อ พี เอ็ม ที ซี ของทาง อี ที แอล มามีเรื่อยๆเลยผมก็เออ deck ผมมันจะต้องไปถึงขนาดไหนที่ ถึงจะสามารถไป fight กับพวกนั้นได้
อ๋อ ก็คือจากคลิปที่แล้วเรามาดูว่าเราถ้าเราปรับ starter นิดเดียวใช่ไหมครับ
ครับ
เราสามารถเล่นได้เราเล่นแบบไหนได้ คราวนี้สมมติถ้าคุณหนึ่งอยากจะไปลง
ทัวร์นาเมนต์เนี่ยจะอยากหรืออยากเจอกับพวกที่แบบโหดๆเออ
ทัวร์นาเมนต์หลักเลย โหดๆเลยอ่าว่าสมมติถ้าเราเปิดได้ starter ตัวแบ็กกี้ดักไลเราจะปรับได้ยังไงให้มันเล่นได้ใช่ไหมฮะ
ครับผมนี่เลย ครับก็คือเรายืนพื้นจากตัวนี้เลย
โอเคนะฮะ อืมนะอันนี้น่าสนใจนะครับคราวนี้ตัวแบ็กกี้ดักไลนะครับก็ที่ผมบอกก็คือมันเป็นตัวโปเกมอนธาตุมืดนะครับที่เป็น
ครับ
tag team ที่ถามว่าคือเก่งนั่นเองนะแต่ว่าถ้ามันยืนตัวเดียวมันไม่เก่งแน่นอน
อ่า
นะฮะคราวนี้ถ้าสมมติถ้าอย่างเช่นเทรนเนอร์ข้างๆผมเขาบอกอยากเล่นในทัวร์นาเมนต์หลัก
อืม
อยากไปตีพวกมิวทูตีพวก เอ ดี พี เนี่ย
ครับ
มันจะจัด deck ได้ไหมได้ครับคราวนี้เรามองก่อนเลยคือนี่คือเป็น deck โปเกมอนธาตุมืดใช่ไหมฮะคราวนี้สมมติถ้าเราแบบโมใหม่หมดเลยนะคราวนี้
ครับ
deck โปเกมอนธาตุมืดตอนนี้ที่อยู่ใน meta game นะครับที่เขาเล่นกันในต่างประเทศรวมถึงประเทศไทยด้วยนะเรียกว่า deck Dark Box
อ่า
นะ Dark Box นี่คือยังไงเอ่ยนะ Dark Box คือเป็น deck โปเกมอนธาตุมืดเป็นหลักนะฮะเน้นตีแรงเร็ว boost energy ไวนะฮะซึ่งคราวนี้จะมาดูว่าโปเกมอนที่จะมาใช้อยู่กับแบ็กกี้ดักไลเนี่ยมันมีตัวไหนบ้างนะเดี๋ยวผมเอามาตัวอย่างให้ดูนะฮะโอเคนะฮะคราวนี้โปเกมอนธาตุมืดนะฮะที่เป็นพวกโปเกมอนที่ใช้งานในส่วนของตัว
ครับผม
deck Dark Box นะครับที่เป็นตัวหลักเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะเดี๋ยวผมมาให้ดูทีละใบเลย
ครับผม
นะฮะใบแรกก่อนเลยนะครับก็คือ Alola Persian นะฮะ Alola Persian จี เอ็กซ์ นะครับตัวนี้เดี๋ยวผมวางก่อนนะฮะทีละใบนะฮะ
ครับ
เมกา ยามิรามิ and บันกิลัสนะครับตัวนี้ก็อีกใบนะครับ แล้วก็ ในส่วนของ กาโอกาเอ็น จี เอ็กซ์ นะฮะธาตุมืดนะฮะอันนี้อีกใบหนึ่งนะครับคราวนี้เราผมเอาตัวอย่างมาให้ดูก่อนว่าถ้าเราจะเล่น Dark Box เนี่ย มันมีตัวอะไรบ้างที่สามารถใส่ได้นะครับ
อืม
แน่นอนนะฮะขาดไปไม่ได้เลยคือ เก็กโคงะนะฮะเก็กโคงะนะฮะกับโซโลอาร์ค จี เอ็กซ์ นะครับตัวนี้แล้วก็ตัวสุดท้ายที่เป็นโปเกมอน
ครับ
จี เอ็กซ์ ธาตุมืดนะฮะที่อยู่ใน Dark Box ก็คือในส่วนของ มานิวล่า จี เอ็กซ์
อืม
นะนี่คือหลักๆของโปเกมอนธาตุมืดเลยนะคราวนี้เราจะมาดูว่าแล้วหกตัวนี้มันเล่นกันยังไงทำไมถึงต้องเป็นหกตัวนี้นะฮะ
ครับ
คือ deck Dark Box เนี่ยมันจะมีอยู่หลายเวอร์ชันนะครับแต่หลักๆตอนนี้ที่เห็นที่เล่นกันในบ้านเราหรือรวมถึงทัวร์นาเมนต์เนี่ยเขาจะเล่นหลักๆก็คือใช้ตัวนี้เป็นหลัก นะครับนี่ นะฮะก็คือจะมีโอเคแบ็กกี้ดักไลอยู่แล้วนะครับหนึ่งตัวนะฮะแล้วตัวที่ต้องอยู่ใน deck ก็คือมานิวล่า จี เอ็กซ์ คราวนี้
อืม
มานิวล่า จี เอ็กซ์ เนี่ยตัวนี้ถามว่าทำไมถึงต้องใส่นะครับความสามารถของมานิวล่า จี เอ็กซ์ เนี่ยมันบอกว่าจะใช้กี่ครั้งก็ได้ใน turn เราสามารถย้ายการ์ดพลังงานพื้นฐานที่เป็นพลังความมืดเนี่ย
ครับ
นะฮะที่ติดกับโปเกมอนบนกระดานฝ่ายเราหนึ่งลูกนะฮะไปติดโปเกมอนฝ่ายเราตัวไหนก็ได้ แต่คราวนี้มันบอกว่าทีละหนึ่งลูกก็จริง แต่มันบอกว่าใช้กี่ครั้งก็ได้นะฮะ
ในหนึ่ง turn
ในหนึ่ง turn ดังนั้น
นั่นแปลว่าเราโยกกี่ลูกก็โยกไปเลย
โยกไปเลยนะฮะโยกได้เต็มที่เลยนะฮะฮะแล้วคราวนี้ถามว่าตัวนี้มันเก่งยังไงนะ
โอ้โห
เดี๋ยวเรามาดูกันนะอันนี้ให้ดูตัวแรกก่อนนะ
ครับ
อ่าคราวนี้ตัวที่สองนะครับเก็กโคงะ and โซลาร์ จี เอ็กซ์ นะครับตัวนี้คือใช้สอง Energy ครับในท่าตีของเขานะฮะขึ้นชั่วร้ายโจมตีนี้เพิ่ม damage อีกเท่ากับจำนวนพลังงานมืดที่ติดกับโปเกมอนบนกระดานฝ่ายเราทั้งหมดนะครับคูณ สามสิบ ดังนั้นตัวนี้คือมันจะตีแรงตราบเท่าที่มีพลังงานมืดอยู่ในสนามเรา
อืม
สมมุติถ้าเรามีอยู่อยู่ห้าใบ
ครับ
มันจะเป็นตี หนึ่งร้อยห้าสิบ บวก สามสิบ เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ
อา
แต่คราวนี้ที่ผมบอกมันบอกมันติดตัวเองอยู่แล้วสองอ่ะ สมมติข้างหลังมีห้า
อาใช่
มันจะห้าเป็นเจ็ด เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด บวกนี่
โอ้โฮ
สองร้อยสี่สิบ
เอาเรื่อง
นะฮะ อันนี้คือตีแรงมากนะครับ
โอ้โฮ แล้วยิ่งถ้าเกิดเราเล่นเป็นแบบ full
อ่า
ธาตุมืดอยู่แล้ว มันคือแปลว่า
มัน มันจะเป็นจี้ มันเป็น energy มืดทั้งหมด ดังนั้นมันจะตีแรงมากนะฮะ
อา โอ้โฮ
อ่า คราวนี้กาโอกาเอ็นนะครับกาโอกาเอ็นตัวนี้นะครับ
ครับ
เป็นกาโอกาเอ็นมืดนะครับความสามารถของมันก็คือใช้ได้หนึ่งครั้งใน
ครับ
turn ฝ่ายเราวาง damage ก็คือโดนตัวเองเจ็บเลือด สามสิบ
เอื้อ
นะฮะสามสิบ เราเจ็บก่อนนะฮะ เสร็จแล้วปุ๊บ เราสามารถนำพลังงานมืดนะฮะในสำรับเราหรือใน library เนี่ย มาแปะที่ตัวมันได้สามใบ มันคือการ boost energy นั่นเองนะ
อา
คราวนี้ผมว่าทุกคนน่าจะคุ้น น่าจะเริ่มเอะใจแล้ว เฮ้ย ถ้าเป็นอย่างนี้คือไง เราแปลงกาโอเอ็นได้แล้วปุ๊บ เราเจ็บสามสิบ
อา ครับ เจ็บนิดหนึ่ง
เจ็บนิดนึงได้มาสามจี้นะฮะ
อืม
เก็กโคงะโซลักยืนอยู่ข้างหน้า
ครับ
มันตีเท่าไหร่แล้ว
โอ้โฮ เดี๋ยวนะ
สามสี่ ห้า
อา อย่างน้อย อย่างน้อยคือ ร้อยแปดสิบ แล้ว
อ่ะร้อยแปดสิบแล้วนะฮะ อันนี้คือร้อยแปดสิบแล้ว
นี่แค่มีแค่ สอง ตัว ถ้าเกิดมีตัวอื่นอีก
มีแค่สองตัวถ้ามีตัวอื่นอีกล่ะอ่าเนี่ยนะบอกว่าตัวนี้มันจะน่าสนใจนะ
โอ้โฮ ครับ
คราวนี้ที่ถัดมาคือตัวนี้นะครับ เมกานะฮะ ยามินะฮะบวก and บันกิระเนี่ย ตัวนี้จริงๆแล้วไม่ใช่เป็นตัวตีหลักนะครับ แต่คือเป็นตัวปิดนั่นเอง
อา
ความสามารถของมันคือนี่ฮะกรีดคลัชตีสองร้อยสิบ แต่เอฟเฟกต์ของมันคือบอกว่าถ้าใช้ท่านี้ใส่โปเกมอนฝั่งตรงข้าม แล้วน็อกเอาท์
อืม
คุณหยิบไพ่ได้เพิ่มอีกหนึ่ง
นั่นแปลว่าสมมุติเรา อ่า น็อกโปเกมอนที่ No จี เอ็กซ์ เฉยๆ ก็ได้เพิ่มเป็น สอง ใบแล้ว
ใช่
ตี จี เอ็กซ์ ก็เป็น สาม ใบ แล้วตี tag team อีก
อ่าได้ได้ ไม่นะตี จี เอ็กซ์ อย่างเดียว
อ๋อ ตี จี เอ็กซ์ อย่างเดียวด้วย
อ่าหลักๆเลย ตี จี เอ็กซ์ อย่างเดียวเนี่ย ตี tag team ได้สี่ไพ่ตี
สี่ ใบ
จี เอ็กซ์ธรรมดาอย่างนี้ได้สามนะที่บอกว่าโหมันมันเป็น
อา สาม
deck ที่แบบ
คอมโบ
บู combo นะฮะ แล้วก็บูจี้เร็วมากนะครับ
ครับ
คราวนี้ตัว จี เอ็กซ์ ที่แนะนำอีกตัวสุดท้ายนะครับเมื่อกี้ที่ให้ดูใบแรกเลยคือ Alola Persian อันนี้คือถ้าดูหน้ามันก็นะครับ
ครับผม
มันกวนนิดนึงนะ มันก็หน้ากวนๆนะ
<laughs>
เหมือนแมวง่วงนอนนะฮะ
แมวง่วงดูตาปือเชียว
อ่าตัวตาปือเลยคราวนี้ความสามารถของมันนะครับ คือตัวนี้มันจะไม่รับ damage หรือเอฟเฟกจากท่าต่อสู้ของโปเกมอนฝั่งตรงข้ามที่เป็น tag team
โอ้โฮ ก็ปั่นเหมือนกันนะ
อ่า tag team ตีมันไม่ได้
ปั่นเหมือนกันนะไม่ได้
อย่างที่สองคือ Ultra Beast
อืม
อ่าพวกมาชีบูเนยหรืออะไรก็ตามที่เป็นยุงที่ที่เราเล่นหรือไม่ก็ที่เขาเล่นอาโกยงครับนึกสภาพ
ครับ อา
อาโกยงใช่ไหมแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่ตอนนี้เป็น deck ที่ใน meta หลักที่เราเจอกันบ่อยก็คือซูกระด้งครับ
อื
deck ลูกโป่งไฟ
ม ลูกโป่งไฟ
อ่าทั้งด้งเล็กด้งใหญ่ที่เรารู้จักกันถ้า
คนใช้เยอะมาก
ใช่เราลงอาร์เรล่าเปอร์เซียนไปวางหน้าเขาเขาตีมันไม่ได้ครับเราตีฝ่ายเดียวนะอันนี้เป็นอีกใบหนึ่งที่ส่วนมากคือถ้า
ใช่ครับ
deck Dark Box เขาจะติดไว้หนึ่งใบนะครับในในใน meta นั่นเองคือมันกันซูกระด้งหลักๆเลย deck ซูกระด้งเล็กนะครับโป่งเล็กกับโป่งโป่งใหญ่ตีนี้ไม่ได้ซึ่งหืมถ้าเขาคือถ้าทางตรงข้ามไม่มีตัวอื่นตีเขาแทบแพ้เลยเขาแพ้แล้วแน่นอนนะอันนี้เป็นหลักๆของ
ครับ ก็ก็เรียบร้อย เรียบร้อยเหมือนกันใช่ครับ
จี เอ็กซ์ นะครับแต่คราวนี้ถ้าโปเกมอนใน deck เรา <laughs> มีแต่ จี เอ็กซ์
มันก็ มันก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนกัน
มันทำไม่ได้นะฮะ
ครับ
ดังนั้นต้องมีโปเกมอนตัวอื่นที่มาเป็น support เหมือนกันนะฮะเดี๋ยวคราวนี้เรามาดูว่าตัวไหนจะมา support เราได้บ้างนะฮะผมคราวนี้โปเกมอนที่จะมาสนับสนุนของตัว deck Dark Box ของเรานะครับมันมีอะไรบ้างแน่นอนมันเป็น deck มืดนะครับหลักๆก่อนเลยนะฮะ ถ้าถ้าเราจะเล่นกันจริงๆนะฮะมันก็จะมีนี่ครับผมสเมฮาเดอร์นะฮะตอนนี้ผมว่าทุกคนอาจจะเฮ้ยมันตัวอะไรมันมายังไงนะมันคือฉลามบุกนั่นเองนะฮะนั่นคือฉลามนะคราวนี้ตัวฉลามนี่
ครับผม ฉลาม
เมื่อ อีโว นะครับเนี่ยเนี่ยตอนนี้มันบอกว่าเมื่อเมื่ออยู่ใน turn เราคือนั่นแหละเราโวมันจากมือลงมาปุ๊บนะฮะดูการ์ดหกใบบนกอง
ครับ อืม
นะครับแล้วถ้าแล้วเราดูเสร็จปุ๊บเอาพลังงานมืดนะครับจากในนั้นที่เราเปิดหกใบเนี้ยมาแปะไว้ที่ตัวนี้ได้เลยกี่ใบก็ได้
ครับ กี่ใบก็ได้
อ่ะสมมุติผมง่ายๆเลยนะฮะในสนามผมมี มานิวด้าตั้งอยู่ แล้วข้างบนเนี่ยผมมีแบ็กกี้ดักไลตั้งอยู่
โอ้โฮ ไม่อยากนึกสภาพเลย
อ่าสมมติผมแบบลงมาปึ้งเปิดหกใบเจอหกจี้
อา โอ้โฮ โยกสบายเลยครับ
ปึ๊บ แล้วคราวนี้เช่นนะฮะแบ็กกี้มันใช้สามก็จริงแต่มันมีท่า จี เอ็กซ์ อีกทำให้ฝั่งตรงข้ามหมดสภาพเลย
ครับ อา
กลายเป็นว่า turn ที่สองเราเนี่ยเราแปลงมานิวล่าแล้วเราสไมเดอร์แล้วมีสมมติมีหกจี้นะสมมตินะ
ครับ
เราก็เอาจี้หกอันเสียบตัวนี้แล้วก็ จี เอ็กซ์ ได้เลย
โอ้โฮเรียบร้อย
ใช่ฮะนี่คือเป็นตัวบูจี้นะฮะสำหรับ deck Dark Box หนึ่งหนึ่งหนึ่งเวอร์ชันเลยนะฮะคือลงมาบูจี้รัวๆนะฮะอันนี้คือตัวแรกสเมฮาเดอร์นะฮะ
ครับ อืม
อ่าตัวที่สองนะฮะคือ Darkrai Prism นั่นเองนะครับ Darkrai Prism ตัวนี้นะฮะคราวนี้ตัวนี้มันจะบูจี้ยังไงเอ่ยสมมุติถ้าเราถือจี้บนมือนะถือ
อา
Energy บนมือนะ Darkrai Prism เนี่ย แล้วเราลงมาจากจากบนมือปุ๊บ นะฮะเนี่ยเมื่อจากบนมือลงมาวางบน bench ปุ๊บเราสามารถติด
ครับผม
Energy มืดสองอันให้ที่ตัวมันนั่นเอง
โอ้โฮ
ซึ่งตามกฎโปเกมอนเนี่ยเราจะแปะจี้ได้แค่ turn ละใบ
เทื่อละใบ
สมมติถ้าเราแปะจี้ไปแล้วใส่สเมเดอร์แล้ว หรือแปะให้ตัวอื่นก็ได้แล้วลงตัวนี้มาปุ๊บเราเราได้อีกสองจี้
แล้วเรา อา แล้วเราเพิ่งลงอาก็ได้อีก
เห็นไหมฮะความเร็วของมันคือเฮ้ย
ครับ ใช่
เร็วมากนะฮะ deck นี้เติมจี้เร็วมากนะฮะแล้วคราวนี้ที่ผมบอกคือตัวนี้มันไม่ใช่แค่ตัวบูจี้เหมือนสเมฮาเดอร์เฉยๆนะครับ
ใช่เติมจี้เร็วมาก ครับ
ตัวนี้ของมันคือถ้า Abyss Sleep
ครับผม
ถ้านี้ใช้สี่จี้มืดซึ่งโอเคถ้าเราเล่นอย่างนี้เราไม่ต้องห่วงจี้เราพออยู่แล้วนะฮะไปนี้คือทำให้โปเกมอนฝั่งตรงข้ามนี่ฮะหลังจากโดนหนึ่งร้อยยี่สิบ
มืดอยู่แล้ว ครับผม
damage แล้วเนี่ย
อืม
เป็นสภาวะหลับนะครับคราวนี้หลับเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าหลับเนี่ยมันต้องทอยเหรียญทุก
หลับ
turn ใช่ไหม
ใช่
อ่าแต่คราวนี้ถ้าใช้เจอ Abyss Sleep เนี่ยเขาต้องทอยเหรียญสองครั้ง
หมายถึงคือ
ถ้าไม่หัวสองครั้งไม่ตื่น
โอ้โฮ
นึกออกใช่ไหมนึกออกใช่ไหมฮะ
ตาย ตาย
ใช่คืออย่างนี้จะเป็นอย่างนี้เสร็จปุ๊บคือเขากลายเป็นว่าเขาต้องทอยได้หัวสองครั้งอ่ะ
โอ้โฮ
ซึ่งโอเคครั้งหนึ่งเราก็ห้าสิบห้าสิบแล้วแต่ถ้าสองครั้งเนี่ยผมว่ามันยากมากเลยนะ
ยาก ยากครับพี่
ถ้าลงไปตีใส่ปุ๊บฝั่งตรงข้ามนี่แบบหืมจะทอยยังไงให้มันได้สองคือโอกาสมันมีแหละครับแต่ว่า
อามี ๆ
มันยากมากในนี้จะเป็นตัวที่เอามาสามารถบูจี้ได้แล้วก็ตี
โอ้โฮ
ดักฝั่งตรงข้ามได้เป็นตัวที่ดีอีกตัวหนึ่งโอเคนะฮะถัดมานะฮะตัวที่สามารถทำให้เกี่ยวกับบูจี้นั่นเองนะฮะตัวนี้คือตัวอาโกยงนะครับอาโกยงผมว่าถ้าเป็นเทรนเนอร์ทั่วไปน่าจะคุ้นเคยกันนะครับอาโกยงเป็นโปเกมอน
อา ครับ
Ultra Beast ซึ่งความสามารถของมันคือเอา Energy Basic พื้นฐานในหลุมเราแปะไว้ที่ตัวมันได้ทุก turn turn ละครั้ง
ครับ อืม
นะไอตัวนี้ทำไงเอ่ยนะฮะสมมติ Energy เราดิสตกหลุมไปเรื่อยๆนะฮะเราต้องการบูจี้ตัวนี้อาโกยงมันจะดึงจี้กลับมานะเราคิดสภาพสมมติถ้าเกโคนะอยู่ในสนาม
อะฮะ
แล้วเรามีอ่ากาโอกาเอ็น
ครับ
ใช่ไหมครับแล้วก็มีอ่าตัวนี้ก็ได้ครับดาร์กไลนะคราวนี้สมมติฝั่งตรงข้ามเป็นปีกระลอมอย่างเงี้ยเรามีนับหนึ่ง
อืม
สอง สามนะฮะสี่ ห้า หก เจ็ดนะฮะสาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ดใช่ไหมสมมติอ่าเอาเป็น
ครับ
เอ ดี พี ก็ได้
อา
เอ ดี พี นะฮะเลือดมันสองเลือด เอ ดี พี สองร้อยแปดสิบมันตีสองร้อยสี่สิบ
ครับผม
เอ ดี พี ไม่ตาย
อา
แต่ถ้ามีอาโกยุงอยู่อย่างเงี้ยดูจี้เพิ่มมาอีกหนึ่ง
ครับผม ก็ร่วงครับ
มันบวกขึ้นมาอีก
ใช่ครับ
นะฮะแปะช้อยแบนหรือนี่นั่นอะไรก็ตาม
อา
ตายทันทีดังนั้นตัวนี้เป็นเหมือนอารมณ์ที่ผมบอกว่าสามารถดึงจี้ที่เราทิ้งสุสานไปแล้วจากการที่
อืม
discard อะไรต่างๆเลยก็ตาม Hyper Ball เอ่ยตัวนี้มันจะกลายเป็น
ครับ อืม
revive จี้จากสุสานขึ้นมาได้เลยนะครับโดยไม่ต้องลงจากมือด้วยอันนี้ผมว่าเป็นแนะนำก็คือเป็นตัวที่เขาใส่กันอยู่แล้วเพราะว่ามันจะ revive จี้ได้เรื่อยๆนะเป็นตัว
อา
จริงๆอาโกยงไม่ได้อยู่แค่ deck Dark Box นะครับคือ
จริง ๆ แล้ว มันจะ
อยู่กับทุก deck เลยนะฮะ
ใช้ได้หมดเลยครับ
ใช่ deck สุกาด้งอะไรก็ใช้นะอันนี้เป็นตัวที่แบบโอเคถึงแม้คุณไม่ไม่เล่นมืดก็ตามแต่ว่ามันเป็นตัวที่ใช้งานได้กับทุก
ครับผม
deck นั่นเองนะครับข้อดีของมันคือมันใช้
ใสหมดเลยครับ
ใช้สายหมดเลยเอาไว้ใช้ตีได้ด้วยเหมือนกันนะครับนี่เรามองตรงนี้นะฮะโอเคนะฮะคราวนี้คราวนี้ในส่วนของโปเกมอนทั่วไปถ้าเขาจะใส่ในส่วนของ
ใช่ครับ
deck Dark Box นะครับถ้าไม่เอานี้ก็คือจะมีพวกนี้นะครับที่ผมแนะนำคือมานิล่านะครับมานิล่าจะมีสองเวอร์ชัน
ครับผม อืม
นะครับนะฮะอันนี้ก็คือเอ่อมานิล่าตัวนี้ก็คือทำใช้แค่หนึ่ง หนึ่งดำนะครับหนึ่งหนึ่งที่มืดนะ
ครับ
damage เท่ากับจำนวนโปเกมอนที่มีความสามารถบนกระดานฝั่งตรงข้ามคูณห้าสิบคิดก่อนใน meta เนี่ยการ์ดโปเกมอนที่ลงมาแล้วมี effect ability สีแดงๆเนี่ย
ครับผม
เยอะมาก
อา
ดังนั้นเราสามารถจ่ายหนึ่ง
โอ้โฮ แล้วตี โอ้โฮ
ตีห้าสิบฝั่งตรงข้ามมีสามตัวตีร้อยห้าสิบ
โอ้โฮ
คือตัวเนี้ยเนี่ยเหมือนอารมณ์ตีเพื่อกวาดหรือ
<chuckles>
trade
ครับ
นะแล้วเขาเขาต้องตีมันตายแล้วก็ตัวอื่นไปซ้ำนั่นเองดังนั้นสมมติถ้าถ้าเราขาดดาว
อืม
damage นะมานิล่าตัวนี้ช่วยคุณได้นะครับคือเป็นตัวที่ตีดีคราวนี้อีกตัวหนึ่งนะเป็นมานิล่าเหมือนกันนะนี่แล้วแต่คนใส่นะ
ครับ
อันนี้คือใช้หนึ่งใสแต่แน่นอนเราใช้จี้มืดนะครับ
อา
มันบอกว่าโปเกมอนทุกตัวบนกระดานของทั้งสองฝ่ายที่มีความสามารถจะได้รับ damage ตัวละหกสิบ
อืม
ในนี้นี้คือสมมติถ้าฝั่งตรงข้ามมีโปเกมอนความสามารถอยู่สามตัว
ครับ
เรามีอยู่สองตัวทุกตัวโดนหกสิบหมด
อา
มันคือการตี all ตีกวาด
ครับ
นะก็คือเหมือนการทิ้ง damage ไว้ก่อนแล้วค่อยเอาโปเกมอนตัวอื่นของเราค่อยตบแทนนะซึ่งในตรงนี้ส่วนมากคือเขาจะใส่ติดไว้ใน
ไปตบแทน อา
deck อยู่แล้วเผื่อเอาตัวนี้ แล้วก็มีมืออีกเก้าตัวนี้คือมาสำรองไว้ ซึ่งพวกนี้เวลาลงไปฝั่งเราคิดหนักนะ
เออ ว่า เอ๊ะ จะมายังไงนะ
อ่า พวกนี้คือเหมือนเป็นตัวที่เป็นตัว support นะครับ คือแล้วแต่เทรนเนอร์เลยว่าจะจัดแบบไหนนะครับ อันนี้คือเป็นตัว
อืม
support นะครับ
น่าสนใจ
นี่ให้ดู ใช่คือ deck Dark Box มันเล่นได้หลากหลายมากนะฮะ
ใช่ครับ
ใช่ แล้วคราวนี้มีอีกตัวหนึ่งนะครับที่ที่ผมคิดว่าทุกคนน่าจะเล่นที่เคยเล่นกันก็คือจะเป็นแบ็กกี้นะครับกับคารามาเนโลนะฮะสองตัวนี้นะครับ ตัวแบ็กกี้นี่โอเค คือความสามารถของมันคือเขาจะใช้ท่าบนนั่นเองเมื่อ turn turn ที่แล้วของเราถ้ามีโปเกมอนของเราน็อกเอาท์
ครับ
มันจะตีแรงขึ้นอีก เก้าสิบ มันจะกลายเป็น ร้อยยี่สิบ
โอ้โฮ
อ่าไว้ตีสวนเลยนะฮะ อันนี้คือจะมี
ใช่ตีสวนได้เลย
ในในตอนนี้ที่เราเล่นกันเล่นเป็น deck แบ็กกี้ก็มี
อืม
นะอันนี้เป็นโปเกมอนพืชที่น่าไอ้โปเกมอนมืดที่น่าสนใจอยู่อีกตัวหนึ่งนะครับ
ครับ
ส่วนอันนี้คารามาเนโลนะ อันนี้คือในส่วนตัวผมแนะนำแบบเก่าๆแล้วกันนะ คือตัวนี้มันคือผู้ควบคุมการสะกดจิตเนี่ยใช้หนึ่ง Energy มืดนะครับ
ครับ
ดูการ์ดบนมือฝั่งตรงข้าม
อืม
แล้วก็เอาโปเกมอนเนี่ยฮะ แล้วก็ทิ้งโปเกมอนตัวนั้นนะครับที่อยู่บนมือลงสุสานไป
อือฮึ
แล้วตัวนี้จะใช้ท่าของโปเกมอนตัวนั้นได้หนึ่งท่า
โอ้โฮ
ยกตัวอย่างง่ายๆเลย สมมติบนมือเขามีดิสดอนเลซิลัม
อา
เราจ่ายหนึ่งปุ๊บเราเราเราใช้เราใช้หนึ่งที่ดูมือเขา
<chuckles> โอ้โฮ
เราเอาเนี่ยตัวเนี้ยตีท่าดิสดอนเลซิลัมสองร้อยสามสิบ
โอ้โฮตาย
ตายนะ
จี้เดียว
ใช้จี้เดียว
จี้เดียว
ใช่ แต่คราวนี้
โอ้
แล้วนี้มีคนบอกว่า แล้วถ้ามันอยู่ในสุสานล่ะนะเรามีของที่เอามาใช้ช่วยได้กันนะ
อา
การ์ดกล่องตกกระจายนะฮะ
<chuckles>
การ์ดนี้คือเลือกการ์ดในสุสานฝั่งตรงข้ามหนึ่งใบขึ้นมือเขานะครับ
ครับ
ดังนั้นเราใช้ใบนี้ก่อน แล้วก็ใช้คาเมโลดูมือเขาต่อ สมมติในในในหลุมเขามีถ้าอ่ามีไคริวส่วนตัวผมสมมติว่าไม่มีไคริวที่ตีสองร้อยเจ็ดสิบนะครับ
อา
อยู่ในหลุมอย่างเงี้ย
โอ้โฮ
เราเอาไคริวขึ้นมือเขาไป เพราะว่า deck เด็กเช่น deck เอ่อ deck มิวใช่ไหมครับเขาจะเอาพวกโปเกมอนพวกเนี้ยที่เป็นร่างร่างสองเนี่ยลงสุสานไป แล้วแล้วมิวจะใช้ท่าได้
อืม
สมมติเอาตัวเนี้ยโยนไคริว จี เอ็กซ์ ขึ้นมือเขาไป แล้วคาราเมโลกดท่าแรก
โอ้โฮเรียบร้อยเรียบร้อย
ตีสองร้อยเจ็ดสิบใส่ มิวทูเขาตายก่อนแน่นอน
โอ้โฮ ใช่ครับ
อันนี้เป็นอีก way หนึ่งนะครับที่สามารถจะใช้ได้
ตอนแรกคือผมไม่เคยคิดถึงการ์ดใบนี้เลยนะ เพราะมันดู อ้าว ก็เอาให้เพิ่มการ์ดให้เขานี่น่ะ มัน เออ
อ่า มันมีข้อดียังไงใช่ไหม
ใช่ ไม่เคยคิดมาก่อนว่ามันมีข้อ
อ่า
โอ้โฮ แล้วแบบข้อดีนี้มัน มันแสบมากครับ <chuckles>
ใช่คืออย่างเงี้ยคือมันก็จะเฉพาะทางนิดนึงนะแต่ถามผมก็คือเป็นการที่เล่นสนุกได้
ครับ อา
อ่าสมมติถ้าคุณจะใส่เป็น Surprise Shot เขาอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับผมโอเคฮะนี่คือหลักๆในส่วนของโปเกมอนที่จะอยู่ในตัวของ
ๆครับ
Dark Box ก่อน แต่คราวนี้แน่นอนถ้าคุณจะจัด
อืม
full
ครับ
โปเกมอนแค่นี้ไม่พอ
ไม่พอ
มันต้องมีโปเกมอนที่เรียกว่าสามัญประจำบ้านนะฮะอ่าซึ่งตอนนี้แน่นอนคือผมว่าทุกคนน่าจะรู้จักกันนะฮะนี่คือเดเดนเนะ
อา Dedenne
จีเอ็กซ์
จี เอ็กซ์
นะฮะ
ครับ
เป็นใบจั่วชั้นดีที่สุดนะครับ ตอนนี้ในมุมมองของเทรนเนอร์ทั่วไปเลยทั่วผมว่าทั่วทั่วโลกที่เล่นการ์ดโปเกมอนเดนเนะเป็นโปเกมอนที่ใช้ในทุก
อืม
deck นะครับ discard ทั้งหมดบนมือแล้วจั่วขึ้นมาหกใบ
ครับ
นะเป็นใบที่ใช้งานนะเดนเนะถึงแม้จะเป็นโปเกมอนไฟฟ้า แต่แน่นอนความสามารถของมันคือลงมาเสร็จปุ๊บ
ไม่ต้องใช่ ใช้ได้เลย
ใช้ได้เลย
ใช่
นะเป็นการเปลี่ยนมือนั่นเองซึ่งที่ผมเคยบอกแล้วโปเกมอนการ์ดเนี่ยยังไงก็ได้ขอให้เติมมือให้ไวที่สุด
อาๆ
คุณใช้การ์ดหมดมือคุณ search เดนเนะมาใบสุดท้ายลงมาปุ๊บ
เรียบร้อย
เรียบร้อยจั่วเพิ่มอันนี้คือถ้าคุณจะเล่น
ครับ
meta game นะครับยังไงคุณก็ต้องมีเดนเทเนะนะครับอยู่ในโปเกมอนชุดที่ห้านะฮะชุด Double Burst นะลองไปเปิดหากันได้นะ
<chuckles> ครับ ผม อา ใช่ครับ
ไปขายของนะฮะ แล้วก็อีกหนึ่งก็คือในส่วนของเมตามอนนะครับเมตามอนก็จะเป็นตัวเป็นร่างพื้นฐานนั่นเองนะครับ
ครับผม
เป็นโปเกมอนพื้นฐาน ซึ่งตัวนี้สมมติถ้าคุณมีโปเกมอนที่เป็น stage หนึ่งคุณจะเอาตัวไหนก็มาวางทับได้เลย นี่คือความสามารถของเมตามอนนะครับ
อา
แล้วใบสุดท้ายนะครับของโปเกมอนที่ทุกคนน่าจะมองข้ามกันก็คือในส่วนของซิวาดี้ จี เอ็กซ์ ครับ
ครับ
คราวนี้ซิวาดี้ จี เอ็กซ์ มันมันดีไงพี่
อืม มันดีไงครับพี่?
อ่า คราวนี้ดูก่อนนะฮะซิวาดี้ จี เอ็กซ์ ความสามารถก่อนนะครับ ใช้ได้หนึ่งครั้งใน turn ฝ่ายเรา
อืม
จั่วการ์ดสำรับได้จนมือเต็มห้าใบ
สมมุติมีใบเดียวก็คือจั่ว
จั่วจั่วสี่ใบ
โอ้โฮ
เราใช้จนหมดมือใช้ซิวาดี้จั่วก่อน
โอ้โฮ
อ่าหรือเราใช้เทรนเนอร์เสร็จแล้วนะใช้บอลหมดมือก็ใช้ซิวาดี้จั่วได้อีก มันจะกลายเป็นตัวรี
อา
รีมือเราเรื่อยๆเลยใช่ครับนะฮะนะฮะเห็นไหมฮะ
อยู่ในมือเราตลอดใช่ ๆ
และคราวนี้ถ้าของตีของซิวาดี้ผมบอกเห็นไหมใช้สอง Energy ใส
อื
ไร้สี
ม
ดังนั้นอยู่ใน deck อะไรก็ได้
ใช่ อะไรก็ได้ครับ
อ่าแล้วยิ่ง deck อย่างนี้คือต้องเติมมือเรื่อยๆอยู่แล้ว เพื่อ
ครับ
boost boost นะฮะ ดังนั้นตัวนี้คือดีมากหนึ่งเป็นหนึ่งตัวนะครับ เป็นโปเกมอน stage ที่ดีเหมือนกัน
อา
อ่าอันนี้คือหลักๆของตัวของโปเกมอนก่อนนะครับผมโอเค
ครับ
คราวนี้เราหลังจากที่เราจบ
Pokémon
แนะนำโปเกมอนแล้ว คราวนี้เรามาดูในส่วนของตัวการ์ดเทรนเนอร์หรือ
อา
support กันนะฮะ
ครับ
ว่าสมมติถ้า Dark Box ถ้าจะทำให้เป็น full จริงๆ จากที่จะเป็น starter เนี่ย
อา
มันควรจะเพิ่มอะไรบ้าง จากที่เมื่อกี้เราดูไปแล้วเทปที่แล้วคือพวกชิโรนาใบจั่วก็ไม่มีปัญหานะฮะ
ครับ
คราวนี้สิ่งที่มันจะควรมีอยู่ในตัว deck meta นะครับ มีอะไรบ้างนะ ใบแรกก่อนเลยนะครับ คือ Tackle
อืม
นะ Tackle เป็นของ support นะครับเขาเรียกว่าเป็นโปเกมอนเอ่อเป็นการ์ดเทรนเนอร์นะฮะ เป็นการ์ด item นะฮะของอยู่ในชุดนี้แหละชุดแรกหมายถึงเราเองในชุดศึกตำนานนะฮะ
อา ครับ
คราวนี้ตัว Tackle มันมีข้อดียังไงหรอครับความสามารถก่อนเลยนะฮะนำการ์ด tag team จากสำหรับการ์ดฝ่ายเราได้ถึง สอง ใบให้กับฝ่ายตรงข้ามดูนำขึ้นมือแล้ว คือมันสามารถ search การ์ดที่มีคำว่า tag team
ก็คือไม่ว่าจะเป็นทาง
โปเกมอน
Pokémon หรือ
support
อา
search ขึ้นมือได้เลยนะฮะใช้งานต่อเนื่องมากนะฮะซึ่งสมมติถ้าเราปกติเนี่ยเราจะหาโปเกมอนเนี่ยเรารู้อยู่แล้วเราต้องแบบต้องใช้บอลอะนะฮะแต่คราวนี้พอมี
อา ใช่ๆ
Tackle เนี่ยเราเรียกได้เลย
ครับ
นะฮะอันนี้เป็นใบที่สามัญประจำ deck เลยที่ว่าทุกคนต้องมีนะครับ
แล้วประเด็นคือได้ สอง ใบด้วย
ใช้ได้สองใบใช่นี่
อาใช่
นี่แบบ
มันดีตรงนี้แหละ
แล้วมันเป็น item card อะ
ใช่ครับพี่ คือ โอ้โฮคือใช้ตอนไหนก็ได้
คือปกติการ์ด search อย่างเงี้ยอ่าใช้ตอนไหนก็ได้คือ search search สมมติเราเอาใบนี้ search การ์ดที่เป็น support tag team
ยังใช้ได้ต่อ
ใช้ support tag team ต่อได้อันนี้คือโอ้โหถ้าถามว่าเป็นใบที่แบบสุดยอดมากนะสำหรับชุดนี้ให้คุณก็ต้องมีนะครับ
เออ <chuckles> ครับผม
อ่าใบถัดมานะฮะ นี่เลยนะฮะชิโรนะแคทลียานะครับ อันนี้เป็นการ์ด
ครับ
tag team trainer นะฮะ เป็นครั้งแรกที่ออกมาในการ์ดของโปเกมอนภาษาไทย
นี่ ใช่ครับก็คือ Gen หก
นะฮะ
นี่แหละ
อ่า Gen หกนี่แหละนะฮะ อันนี้แน่นอนนะฮะ ใบนี้ก็คือสามารถ return นะครับการ์ด support ในหลุมกลับขึ้นมาได้หนึ่งใบ และคราวนี้การ์ด tag team trainer เนี่ยมันจะมีการทำเอฟเฟกต์อยู่สอง สองบรรทัด
ครับ
นะครับแต่อันอันข้างล่างเนี่ยต้อง discard ตามค่าคอที่เขาบอกนะครับแล้วก็จะเกิดผลตามนั้นนะ
อืม
อย่างเช่นชิโรนะแคทเนี่ยผมเรียกงี้แล้วกันนะฮะ
ครับผม
discard หนึ่งใบจั่วการ์ดเพิ่มสามใบ
อืม
แล้วก็หยิบไอตัว support ที่อยู่ในหลุมเนี่ยกลับขึ้นมาได้ด้วย ถ้าเกิดเราได้การ์ดสี่ใบเลย
อาสี่ใบ
จากการเปลี่ยนบนมือสองใบ
ครับ
ซึ่งถ้าเกิดการวน loop ของอันนี้คือยังไงก็ต้องใช้นะครับ
น่าสนใจครับ
อ่าฮะอันนี้นี่เลยนะฮะสุดยอดการ์ดของเรานะฮะกุสมาฮาลานะฮะ
ฮาร่า
สุดยอดการ์ด Tag Team Trainer นะครับใบนี้คือไว้
ครับ
search Stadium
อา
โห search Stadium ซึ่งถ้าเราอยู่ใน deck อื่นๆนะครับ เช่นในส่วนของปิกาลอม หรือเล่นมิวอะไรก็ตามเนี่ยการ์ด
อืม
Stadium ตอนนี้เป็นเหมือนกับเป็นต้องอยู่อยู่ต้องใส่ทุก deck
ทุก deck ทุก deck ต้องมีครับ
ทุก deck ต้องมี Stadium อย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ใบอยู่แล้ว
ครับ
บาง deck ใส่สี่เลยซึ่งเยอะมาก
โอ้โฮ <chuckles>
ซึ่งกุนมาฮาราสามารถ search Stadium ลงมาวางได้เลยครับ
อา
โอ้โห อันนี้คือแบบโหดมาก แล้วคราวนี้ความสามารถของมันก็คือถ้าทิ้งการ์ดอีกสองใบ เราสามารถ search item ติดโปเกมอน Energy พิเศษอีกใบหนึ่งด้วย
โอ้โฮ
ถ้ากับเรา search การ์ดได้ทั้งหมด สามใบ
สามใบพี่
นี่คือความสามารถของ Trainer Tag Team Overpower มากนะฮะ Powerful มาก
ครับ
นี่คือยังไงก็ต้องติดไว้นะฮะ ไว้ search พวก Stadium ที่ผมบอกคือตลาดมืด
นี่
นะเรามาตั้งกับ Dark Box ไม่ต้องห่วงเลยครับ
โอ้โฮ
เราตีเขาเราหยิบไพ่มาก เราหยิบไพ่กับเขาตามเดิมหรือมากกว่าเดิม แต่ถ้าเขาตีเราหยิบน้อยลงหนึ่งใบนะฮะ อันนี้คือตลาดมืดที่ผมบอกว่าอยู่ใน
ใช่ครับ
deck ที่ต้องใช้นะ
มันน่าจะยื้อเกมได้ดีอะ
กุนมาฮารา search ได้ใช่นะฮะ นี่กุนมาฮารา
ครับผม
โอเคนะฮะ คราวนี้อีกใบหนึ่งนะครับสำหรับ Trainer Tag Team ถ้าอยู่ในทุก deck ที่เป็น meta ต้องใส่กันก็คือมาโอซุยเลน
ครับ
นะครับใบนี้คือสลับสั่งสลับโปเกมอน bench กับต่อสู้ของเราอย่างละใบ แต่ถ้าเรา
อืม
discard สองใบ heal เลือด ร้อยยี่สิบ ครับ
โอ้โฮ
แล้วคราวนี้ใน deck ของ Dark Box เรานี่ใบสุดท้ายที่ผมจะแนะนำแล้วนะฮะเป็นใบที่โดยปกติคนจะไม่ค่อยเล่นกันคือ
อืม
Red and Green ครับ Red and Green Tag Team ใบนี้เป็นใบ
อื ม
recommend ใน deck ของ Dark Box เลยนะครับ ถามว่าทำไมหรอนะครับ ใบนี้มันบอกว่าเลือกโปเกมอน จี เอ็กซ์ หนึ่งใบ
ครับ
นะครับ ที่วิวัฒนาการจากโปเกมอนพื้นฐานที่เรามีอยู่เนี่ยหนึ่งใบจากสำรับเนี่ยแล้วเอาโปเกมอนที่เรา search เนี่ยแปลงร่างได้เลย
นั่นสมมุติว่า ป เรา เราแปลงร่างอยู่แล้วตัวหนึ่ง
อ่าฮะ
แล้วเราสามารถใช้นี้เพื่อจะแปลงร่าง แต่สมมุติมันอยู่ มันไม่ได้อยู่บนมือเรา แต่เราสามารถเรียกมันออกมาแปลงร่างได้เลย
ใช่ใช่สมมติในสนามเรามีมานิล่าร่างแรกหรืออ่าเอาง่ายสุดเลยเมตามอนเนี่ยเมตามอนตั้งอยู่อย่างเงี้ยแต่เรามานิล่าเราไม่อยู่อ่ะมันอยู่ใน
โอ้โฮงี้แปลว่าจะเอาตัวไหนมาก็ได้เลยนะ
deck อ่ะ
ถ้าเกิด
ใช่ใช่นะฮะเนี่ย
โอ้โฮ
อย่างเงี้ยนะสมมติในในสนามเราขาดมานิล่า
ครับ
ใช่ไหมฮะเราทำยังไงล่ะใช้ Red and Green
อา
นะ search มานิล่าจากในกอง
คือจริง ๆ แล้วมันขึ้นอยู่จังหวะเกมเลย เรา จริง ๆ ถ้าสมมุติว่า อาจจะไม่ใช่ทาง อ่า อ
อาจจะไม่ใช่มานิล่าหรืออาจอาจจะเป็นอย่างอื่นเช่นอ่าซิวาดี้
อาใช่ อะไรก็ได้เลย คือมันแล้วแต่จังหวะเกมเลยอะ
อ่าที่เป็นที่เป็น second นะฮะอย่างหรือไม่ก็เป็นเปอร์เซียนอะไรก็ได้อย่างเงี้ยนะฮะมันอยู่ที่ว่าเราจะเลือกตัวอะไรซึ่งโดยปกติ
ครับ
Dark Box เนี่ยเขาจะแปลงมานิล่า
อา
มันเรียกมาได้เลย
ครับ
นะฮะหรือไม่ก็คือซิวาดี้เพื่อเอาไว้จั่วนะฮะคราวนี้พอแปลงเสร็จปุ๊บความสามารถของ Red Green คือเมื่อเราทิ้งการ์ดสองใบ
อืม
เราเอา Energy พื้นฐานจากสำรับสองใบมาแปะตัวโปเกมอนที่โวนั่นเอง
ที่เราเพิ่งโอ้โฮ ได้เลย นั่น ปโอ้โฮ
อ่า
เรียกว่ามาขุนรอได้เลย
มาขุดเลยนะฮะ
แค่ใบเดียวเท่านั้นแหละ
ดังนั้น Red and Green เนี่ยมันเหมาะสำหรับบาง deck เท่านั้นที่โดยเฉพาะเป็นการพวกโปเกมอนวิวัฒนาการ
อา
แล้วคราวนี้ที่ข้อดีของมันคือมันเพิ่มจี้ด้วย ซึ่ง deck ของเรา deck มืดเนี่ย
ครับ
เน้นขอจี้เยอะๆอ่าขอไวๆ
ใช่ ขอไวๆ ขอแบบมาเยอะ ๆจัดหนัก
มาเยอะๆนะครับอันนี้คือหลักๆของตัวของ อ่าตัวคอนเซปต์ของตัว Dark Box นะครับ คือการเน้นการ
อืม
Boost Energy ซึ่งแน่นอนการ
ใช่
Boost Energy ที่เราเห็นมันมีหลาย deck แต่ว่ามืดเนี่ยเราเราไม่ค่อยคุ้นเคยกัน
ครับ
นะฮะแต่ว่าถ้าอย่างนี้มันสามารถ turn สองก็ตีได้
สองก็ได้ครับ
ได้แล้วนะฮะแน่นอนนะแล้วยังเพิ่มได้เรื่อยๆด้วยเพราะว่ามันจะมีการที่ที่ผมบอกว่าถ้าเราสามารถถ้าเราทำเป็น
ใช่ฮะ
deck ให้เป็นแบบ meta game เป็นแบบ tournament deck เนี่ย
ครับ
ใบ support ต่างๆเนี่ยมัน full อยู่แล้ว
ใช่
นะฮะนะที่เราเห็นเองนะฮะอันนี้คือเป็น
ก็สุดท้ายแล้วก็ขึ้นอยู่ว่าจะขึ้นมือหรือเปล่า
ใช่ แต่ถ้าที่ผมบอกว่าพวกนี้นะครับ ยังไงถ้าคุณเล่นในส่วนของตัว meta นะครับ ก็ต้องมีพวกนี้อยู่ใน
อา
deck เหมือนกัน อันนี้คือผมก็ต้องแนะนำด้วยคอมเมนต์เลยละกันไม่ว่าจะเป็น
ครับผม
deck อะไรก็ตาม โอเคนะครับ
สุดยอดครับพี่
ได้ครับผม
อย่างแจ่มอย่างแจ่มเรียกว่าชุดใหญ่ไปครับพี่เน้นเกมไวเน้นตีแรงนะเรียกว่าขุน Energy ไม่ต้องนานมาซัดเลย
ใช่ มาแบบมาแบบฟึบฟึบฟึบเอาละครับ
อืม
ตายแบบไม่รู้ตัว
ใช่แบบงงๆไปเลยตายไม่รู้ตัวว่าอะไร
นะตายแบบไม่รู้ตัว
มีตัวที่สามารถแบบช่วยให้เราสามารถหยิบไพ่ได้เพิ่มอีก น่าสนใจมากครับนะ ก็เรียบร้อยกันไปนะ เกิดใครสนใจ อยากจะเออให้ได้อยากได้คำแนะนำไม่ใช่แค่ deck อ่า Dark Box ด้วย
deck อื่น
deck อื่นๆ นี่เลยครับ
มีอะไรก็แวะเข้ามาดูได้นะครับ ที่ร้าน iPlay card shop นะครับหรือก็ดูที่ผมบอกก็คือดูข้างล่างได้เลยนะ จะมีลิงก์ของทางเพจไว้ให้นะฮะ
ครับผมนะฮะ สุดยอดจริงๆครับพี่
ขอบคุณครับผม
ก็วันนี้ต้องขอบคุณอย่างมากครับพี่ครับผมนะฮะ
ขอบคุณเหมือนกันครับ
ก็คนที่เข้ามารับชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ แล้วก็ต้องมารอดู อี พี หน้า ว่าผมจะพาใครมาสอนผมอีก หรือมาแนะนำ trick ดีๆ หรือว่าการจัด deck ดีๆอีกนะครับผมสำหรับ อี พี นี้ก็ต้องขอบคุณพี่ฮิงนะครับผมมาแล้วก็ไว้เจอกันโอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งติ๊งๆให้กับช่องของเราด้วย แล้วก็สามารถรับชมคลิปอื่นๆอีกมากมายได้เลยครับ